สวัสดีครับบังวานตรงเป็นตุงครับผมนะครับฟุตบอลยูฟ่ายูโรป้าลีกในคืนนี้นะรอบ แปด ทีมสุดท้ายนัดที่ สอง เช่นเดียวกันนะครับ ไปที่คู่ของเซบีย่ากับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับคู่นี้นั้นในนัดแรกนะครับโอ้โหนะครับจากที่จะเป็นงานสบายๆของแมนยูนะครับนำไปสองประตูศูนย์นะครับกลับมาเล่นประมาทนะครับโดน สอง ลูกท้ายเกมนะครับก็เสมอกันไป สอง ประตูต่อสองนะครับแล้วก็นะครับ แล้วก็มีเกิด ผู้เล่นนะครับบาดเจ็บอีกนะครับโอ้โห นะครับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดบุกไปเยือนเซบีย่าในวันนี้ด้วยกับสภาพทีมที่ไม่ค่อยพร้อมเท่าไหร่นะครับตัวหลักเจ็บเลยนะครับทั้งมาร์ติเนสแล้วก็นะครับวารานนะครับก็คู่นี้นะครับเปิดมาอยู่ที่แมนยู แมนยูไนเต็ดนั้น ศูนย์จุดห้า นะครับก็ชี้ไปที่เจ้าบ้านอย่างเซบีย่าไม่น่าจะแพ้ให้กับ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ไม่น่าจะแพ้ให้กับแมนยูใน เก้าสิบ นาทียูโรป้าลีกอีกรอบแบบทีมสุดท้ายอีกหนึ่งคู่นะครับสปอร์ติ้งลิสบอนนะครับจากโปรตุเกสพบกับยูเวนตุสนะครับจากอิตาลีนะครับซึ่งในนัดแรกนั้นยูเวนตุสเปิดบ้านเอาชนะมาได้หนึ่งประตูต่อศูนย์นะครับ คู่นี้นะครับเปิดราคาเปิดมาที่เสมออยู่ที่สปอร์ติ้งลิสบอนนะครับก็มองมาที่ฟุตบอลเขี้ยวๆประสบการณ์สูงอย่างยูเวนตุสนะครับไม่น่าจะเดินทางออกไปแพ้กับสปอร์ติ้งลิสบอนนะครับยูเวนตุสนั้นนะครับว่ากันว่าเป็นจอมเขี้ยวอีกทีมหนึ่งในฟุตบอลยุโรปนะครับซึ่งแม้ว่าปีนี้ผลงานในลีกนั้นนะครับจะโดนตัดแต้มไปแต่ว่าโอ้โหสามารถที่จะทำแต้มขึ้นมาอยู่ในกลุ่มท็อป สิบ แล้วนะครับเพราะฉะนั้นตอนนี้นะครับปีนี้นะครับ ยูเวนตุสนะครับ หวังเป็นอย่างยิ่งว่าจะได้แชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกเพื่อที่จะได้โควต้าไปเล่นในหวังเป็นอย่างยิ่งว่าจะได้แชมป์ยูโรป้านะครับปีนี้แล้วก็เพื่อที่จะได้โควต้าไปเล่นแชมเปี้ยนลีกในฤดูกาลหน้านะครับเราก็มาดูกันว่ายูเวนตุสจะทำได้ไหมเลทเปิดมาที่เสมอสปอร์ติ้งลิสบอนนะครับหวังว่า เก้าสิบ นาทีมาลายยูเวนตุสไม่มีแพ้กับสปอร์ติ้งลิสบอนแน่นอนนะครับดีไม่ดีจะเจอความเขี้ยวของยูเวนตุสนั้นนะครับส่วนกลับเอาชนะได้อีกนะครับชี้ที่ทีมเยือนอย่างยูเวนตุสครับผมสวัสดีครับ